ประกวดร้องเพลงได้ถ้วยน้ำพริกเอามาทำอะไร
อ้าวคนนี้ร้องดีแล้วเคยประกวดตามงานวัดดันวาชนะมา2 ครั้ง
โอ้โหขนาดนั้นนะเสียงดีนะ
เสียงดี
แหมมันพูด
ถ้าเสียงไม่ดีผมไม่ฝากพี่หรอกเพราะผมรู้ว่าพี่สร้างนักร้องเยอะ
มันพูดให้เราอยากได้เหมือนกันเว้ย
ใช่
เอางี้แล้วกันถ้าเสียงดีเดี๋ยวผมให้การสนับสนุน
จริงนะ
เพราะตอนนี้ทุยลูกไทยเขาก็อยากได้นักร้องชายเหมือนกัน
โอ้อยากจะปั้น
เดี๋ยวถ้าหากว่าผมฟังดูแล้วว่าถ้าเสียงดีจริงๆเดี๋ยวผมก็ทุยลูกไทยช่วยกัน
จริงนะ
นะ
อย่าหลอกผมนะ
มึงน่ะหลอก
ไหว
นี่
ไม่หลอก
อ้าวงั้นอยากจะฟังเสียงนะเรียกมาหน่อยที่น้องเมียนะ
ฮะ
อ่ะเรียกมาเรียกมาเรียกมา
อ้าวน้องเอ้ยขึ้นมาเลยใช่ยัง
อ่ะพี่น้องที่เคารพครับปกติแล้วผมไม่เคยสร้างนักร้องชายหรอกครับ สร้างแต่นักร้องหญิงนักร้องชายบางทีไปว่าแล้วมันติไปเตือนมันชกเอาอ่ะ
นี่ไม่มี โอ้ยนี่ไม่มีเลย
ใช่ไหม
นะกระดักขึ้นมาแฟนเพลงกรี๊ดเลย
โอ้ยแหม แสดงว่ารูปร่างหน้าตาหล่อ
บอกแล้วพอใช้ได้แต่ไม่หล่อพอใช้ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวฟังเสียงก่อนถ้าเสียงดีโอเคเลยทุยลูกไทยกับผมวันนี้ขายห้องอัดแล้วก็ยอมแล้ว
อ้าว จริงนะ
เอามาสร้างน้องเมียคุณ
คุยได้เลย
อ่ะเดี๋ยวขอคุยหน่อยนะครับ โอ้ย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 เดี๋ยว
อะไรอีกแล้ว
นี่ใคร
น้องเมียผม
อ้าวตายหาเข้าใจผิดนะเนี่ย
คิดว่าใคร
คิดว่าพ่อตามึงอะดิ
น้องเมีย
น้องเมียหาอะไรแก่แรดขนาดนี้
ไม่ประกวดร้องเพลงกระโดดมาดันดองมากโดนไฟนีออนมันตรงหน้าเลยหน้าเหี่ยวไปเลย
ขนาดนั้นอยู่เลยครับโอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะมานี่ดิมานี่พูดได้เลย ประทานโทษนะครับ
ครับ
เป็นน้องเมียเขาเหรอครับ
ก็มันไม่ได้กับพี่สาวผมมันก็เป็นพี่เขยผมก็เป็นน้องเมียก็ถูกแล้วครับ
ครับใช่ใช่ผมไม่ได้ ข้องใจอะไรตรงนั้นหรอกครับข้องใจตรงหน่อยเดียวนะครับ
เรื่องอะไร
ลุงเป็นน้องเมียเขาใช่ไหม
ครับ
ลุงอายุเท่าไหร่
76ครับ
เท่าไหร่นะ
76
โอ้โหนี่ขนาดน้องเมียยัง76แล้วที่สาวลุงที่ได้กับมันนี้อายุเท่าไหร่
79
อุ้ยแล้วไปยังไงมาไงถึงมาได้กับไอ้คนนี้
ก็มางานสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ ก็มีการเล่นสงกรานต์รดน้ำดำหัวกัน
ครับ
มีเรื่องการเลี้ยงฉลองเล่นมอญซ่อนผ้า
อืม
พอค่ำๆเนี่ยไอ้เวรเนี่ยเขาเมาจัด
อืม
เข้าห้องผิดนะครับ
นั่นแล้วไง
เดี๋ยวไปเข้าห้องพี่สาวผมนะครับ
อืม
โอ้โหมีการทำลายวัตถุโบราณเกิดขึ้น
โอ้โหงั้นนะ
มันก็เลยได้กับยายผม ได้กับพี่สาวผม
อืม
พอมันได้กับพี่สาวผมมันเป็นคนดีนะ
คนดียังไง
อ้าวมารับพี่สาวผมไปอยู่บ้านมัน
อืม
เอาผมไปอยู่ด้วย
โอ้แสดงว่านิสัยเขาดีใช้ได้นะเพราะเขามีความรับผิดชอบถึง เมียจะอายุมากแต่เขาก็ยังรับผิดชอบอยู่
ก็เอาผมไปอุปการะอีก
รับ เอาไปอีกคนหนึ่งอีกด้วย
ครับ
แม่น่ารักจริงๆ
ไปอยู่ได้4 วันผมก็ได้กับยายมันละครับ
โอ้โห ไปได้กับยายมันอีกเหรอ
ครับ
กูตายแล้วนี่ประธานโทษนะครับ
ฮะ
แล้วเวลาจะเลียงญาติเลียงกันยังไงล่ะครับ
ก็ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากยังไงล่ะครับ
อยู่ต่อหน้าพี่สาวผมผมก็เรียกมันพี่เขยครับ
ถูกครับถูก
อยู่ต่อหน้ายายมันมันก็เรียกผมตาครับ ตามศักดิ์
โอ้ย นี่
ฮะ
ลุง
นะ
ไม่มีความจำเป็นกรุณาอย่าย้ายมาอยู่ใกล้บ้านผมนะครับลุง
ก็จะย้ายมาลืนนี่ครับ
อย่ามาเลยครับขี้เกียจลำดับญาติ
เหรอ
โอ้ยุ่งตายห่าเลยโอ้โหนี่ประธานโทษนะครับข่าวว่าเคยอยู่กับเพชรพินทองใช่ไหม
ครับ ก็อยู่เพชรพินทองเมื่อปี20นะฮะ
โอ้ปี20
ครับ
แล้วโอ้โหอยู่กี่ปีเนี่ย
ก็อยู่จากวันนั้นถึงวันนี้ก็30
โอ้โหอยู่กับเพชรพินทองตั้ง30 ปี
ครับ
โอ้โหอยู่กับเพชรพินทองเป็นไงครับสบายดีไหมครับ
โอ้ยไปอยู่ใหม่ๆอดข้าวแทบตายแล้วครับ
พูดอะไรไม่คิดหรือฟันศอกซะเลยดีไหมเนี่ย
ทำไมล่ะ
เมืองไทยนี่เป็นเมืองข้าวเมืองน้ำนะลุง
ก็ใช่
อ้าวแล้วจะมาอดข้าวยังไง
เขากินข้าวเหนียวกูกินข้าวเจ้าอ่ะ
โอ้ไปอยู่ภาคอีสานเขามีแต่ข้าวเหนียวให้กิน
ก็ไปยังไม่คุ้นเคยเว้ย
โอ้แล้วทำไงอ่ะ
ไปทางไหนก็มีแต่แจ่วบอง
อืม
มี แต่ส้มตำปลาร้า
อืม
แล้วมีแต่ข้าวเหนียวขายกูกินไม่เป็น
อ๋อ
ไปงานไหนงานนั้นกูก็เลาะหาข้าวผัด
อ๋อ
กะเพรา
ได้ไหม
ไม่มีขายเลยครับ
โอ้โห
อดอยู่4 วัน วันที่ 5ค่อยชั่วตอนสายๆเด็กเอาข้าวหลามมาขาย
หนัง
กูกินซะแปร่เลยมั้ง
ลุง
ฮะ
ไอ้ข้าวหลามมันก็ข้าวเหนียว
น่าทำเป็นขนมกูกินเป็น
อ้าว ดูเขาพูด ดูเขาพูด
อ้าว
โอ้โห
หรือบ้านแกเอาข้าวหลามจิ้มปลาร้าล่ะ
เอาเป็นอันว่ารอดตายเพราะข้าวหลามก็แล้วกันนะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงสบายอกสบายจี
เที่ยวแรกก็อยู่6 ปี
โอ้โหรวยแม่นอนเลยนะครับ
ก็ทำไมลอยขายไปด้วย
ไม่มีขายแบบนี้นะ
แบบนี้แหละครับ
อ๋อทำให้ขายด้วยเหรอครับ
ครับ
แล้วทำไง
ตอนหลังเอ๊ะไปขายแถวอีสานก็จะทั่วแล้วเนาะ ไปขายที่บ้านโป่งด้วยญาติแล้วก็อยู่ที่นั่น
โอ้ญาติอยู่บ้านโป่ง
มาราชบุรี
เลยลาออกจากเพชรพินทอง
จริง
ไปอยู่ที่บ้านโป่งเลย
ไปบ้านโป่งเลย
ไปทำไม้ขาย
ไปจริงๆโหสวยเลยครับ
ทำไมครับ
ไม่รู้มันย้ายไปไหนกันหมดญาติผม
โอ้โห
ขายบ้านขายช่องหนีเลย
เนาะ
ก็ทำไงเรามุ่งหน้าไปแล้วเนาะ เอ้าเช่าบ้านเขาอยู่กันแล้วกัน
อ่ะ
แค่เดือนละ600เนาะ
น่านสบายใจเดือนละ600สบายแล้ว
อยู่ได้3 เดือนทะเลาะกันแล้ว
อ้าวทะเลาะกับใครอ่ะ
เจ้าของบ้านนะ
อ้าวทะเลาะเขาเรื่องอะไร
มันหากูไม่ให้ค่าเช่าบ้าน600
โอ้โหอยู่กับเพชรพินทองค่าตัวคืนละ 2-3 พัน และไอ้ค่าบ้านเดือนละ600จะไปเดือดร้อนอะไร
โถแกเงิน600เนาะ กูจะเอาที่ไหนให้เขาเนาะ
อ้าวไม่มีให้เขาเหรอ
ก็ยังไม่ทันได้ตั้งหลักเลยขายของก็ยังไม่ทันได้
อ้าว โอ้โหแล้วทำไง
โอ้โหมันทวงเช้าทวงเย็นน่ารำคาญบอกเอางี้พรุ่งนี้4 โมงเย็นมาเอาเลย
เขาก็มาเลยครับ4 โมงเย็น
เสือกมาตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงก็ให้เขาไปเลยอ้าว
เอาที่ไหนให้ยังยืมใครไม่ได้เลยนะครับ
แล้วทำไง
โอ้โหมันด่าพ่อด่าแม่ไม่มีเหลือเลยแกอีเงิน600 บาทด่าแม่เป็นใครใครทนได้
โอ้ยคนเราเนี่ยถ้าด่าตัวเราเองนี่ทนได้แต่ถ้าด่าพ่อด่าแม่เราทนไม่ได้ ผมทนไม่ได้ครับลุง
แต่กูทนได้ว่ะ
โอ้ย อ้าวทำไมอ่ะ
มันด่าแม่กูกูก็ไม่เถียงสักคำ
โอ้โหใจเย็นจริงๆ
เตะซะสลบ
ก็ไหนว่าเถียงไม่เป็นไง
ก็กูเถียงไม่เป็นเตะอย่างเดียว
แล้วทำไง
ทำไงแล้วมันก็ไปแจ้งความพาตำรวจแห่กันสักครึ่งโรงพักเลยมั้ง
โอ้โห
จับไปโรงพักแล้วไม่ได้จับฉันคนเดียว
แล้วทำไง
เสือกจับเอา หลานชายไปด้วย
โอ
อยู่ในที่เกิดเหตุก็หาว่ากลุ่มรุมทำร้าย
้
อ่ะไปก็ไปโรงพักก็เคยเห็นอยู่ตรงสี่แยกหอนาฬิกา
เออ
พอไปก้าวขึ้นโรงพักโอ้โหมันโล่งอกไปเลย อะไรเรา
ล่อซะเลยดีไหมเนี่ย
ทำไมล่ะ
มีแต่เห็นโรงพักนี่หนักอกจะติดคุก
อ้าว
แหมโล่งอกพูดมาได้เด็ด
ก็โล่งอกที่ก็เพื่อนกูเป็นร้อยเวรที่นั่นน่ะ
เอาเหรอ
โอ้
โอ
มันเห็นห้น้ากูมันตกใจ เอาเฮ้ยเรื่องอะไรกันนั่นน่ะบอกไม่มีอะไรล็อกเสือไปเตะเจ้าของบ้านเขาเข้า บอกเฮ้ยเรื่องแค่นี้กูขอได้มันว่ะ
นี่เพื่อนที่ดีต้องเป็นอย่างนี้เขาขอให้ออกมา
มันขอให้ขังรวมกัน